เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมเรามีเรื่องดีๆที่จะมาบอกต่อกันนะคะคราวนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวของการสร้างรายได้สร้างอาชีพกันบ้าง
อา ค่ะ
ครับ
อาชีพที่จะพาไปดูเนี่ยเรายังไม่เคยนำเสนอนะเท่าที่จำได้เนี่ยนะคะเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจมากเป็นที่ไหนปักหมุดกันก่อนเลยจังหวัดสุโขทัยจ้า
ครับ
ไปเมืองสุโขทัยนะจ๊ะที่นี่เนี่ยเขามีคนทำเครื่องประดับนาฏศิลป์โบราณเอออย่างน้องใบตองอาจจะคุ้นเคยหน่อยเนี่ยนะคะนี่มีเครื่องประดับเครื่องทรงอะไรต่างๆมากมายคุณผู้ชมถ้าไปดูใกล้ๆจะเห็นว่ามันเป็นงานละเอียดแล้วต้องใช้ความประณีตมากๆแล้วก็ไม่ค่อยที่จะหาดูกันได้ทั่วไปนะคะ
อ๋อ ค่ะ โอ้ ค่ะ
สองสามีภรรยาชาวอำเภอศรีสัชนาลัยจังหวัดสุโขทัยค่ะนี่แหละก็โชว์ขั้นตอนการทำเครื่องประดับนาฏศิลป์ต่างๆให้เราดูใกล้ๆเลยนะเนี่ยประดับเพชรประดับพลอยประดับมุกแต่ละชิ้นเนี่ยต้องคีบต้องบรรจงขนาดไหน
อืม ใช่ค่ะ ละเอียดมากเลย
แล้วก็เครื่องประดับแต่ละส่วนนั้นมีความสำคัญมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ครับ
เราไปคุยกับสองสามีภรรยานี้ก็คือนายวุฒิชัยแสนแสงอายุห้าสิบสามปีและนางจิตหทัยแสนแสงอายุสี่สิบแปดปีบอกว่าเดิมทีก็มีอาชีพเป็นช่างทำทองโบราณสุโขทัยชอบงานศิลปะอยู่แล้วแล้วก็หันไปทำชุดเครื่องประดับนาฏศิลป์ที่ใช้สวมใส่คู่กับชุดไทย
อืม
ก็คือชุดไทยระบำสุโขทัย
ค่ะ
หรือชุดไทย รำเทวีศรีสัชนาลัยนะคะพอเริ่มศึกษาเริ่มทำก็กลายเป็นจุดเริ่มต้นนะคะในการศึกษาลวดลายต่างๆตามศิลปะโบราณของสุโขทัยและศิลปะของชุดไทยอื่นๆ
อืม
ครับ
จะได้นำไปใช้กับเครื่องทรงใช้กับชุดต่างๆด้วยนะคะโดยตอนแรกเนี่ยก็เริ่มจากการนำประเก็นรถยนต์ไปตัดขึ้นรูปเพื่อทำโครงสร้างเครื่องประดับส่วนลวดลายต่างๆนะคะก็ทำมาจากเนื้อปูนซีเมนต์แล้วก็เอาไปพ่นสีก่อนเสร็จแล้วเนี่ยก็ลงรักปิดทองประดับด้วยเพชรทับทิมก็เรียบร้อยสวยงามอย่างที่เห็นนี้นะคะ
อืม ค่ะ นี่เป็นเครื่องประดับแบบโบราณเลยนะคะ
ถูกต้องค่ะทั้งสีสันลวดลายต่างๆนี่นะคะถือว่าเป็นของโบราณเลยล่ะ
ค่ะ
ซึ่งนายวุฒิชัยบอกว่านี่เป็นงานที่รักเป็นงานที่ต้องใช้ความละเอียดและความใส่ใจทุกขั้นตอนเลยค่ะ
ไม่ได้เรียนไม่ได้อะไรมาก็คือว่าผมเห็นก็ประมาณ สองสามครั้งก็จำได้ละคือจากที่เราชอบงานด้านนี้ด้วยไง
ทำมานานหรือยัง
ทำมาประมาณสิบกว่าปีครับ
แล้วผลตอบรับเป็นไงบ้างครับตอนนี้
ก็ตอนแรกก็ไม่เท่าไหร่พอย่างหลังคือยังไงอะคืองานตัวนี้ก็คือว่าเรารักไงเราคือเราไม่ถอยไงคือเราสู้ตลอด มันก็ทำให้เราประสบความสำเร็จไม่มีอะไรที่ใครทำไม่ได้หรอก ทุกคนทำได้หมดอ่ะคือเราอย่าไปท้อมันอย่างเดียว เราต้องมีจุดมุ่งหมายไงทำอะไร
นี่พี่เขามีความชอบมีเป้าหมายในชีวิตต้องทำคนเราจะทำก็ทำให้ได้แล้วตอนนี้ไม่ใช่แค่พี่เขาสองคนนะ
ค่ะ ใช่
ครับ
อืม
ชาวบ้านในชุมชนค่ะก็มาช่วยกันทำ
อืม
อ๋อ
ด้วยนะคะทำตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงสามทุ่ม
ค่ะ
กลายเป็นงานอดิเรกของคนในชุมชนแล้วก็ยัง
อ๋อดีจังเลย
สร้างรายได้เข้ากระเป๋าตังค์ด้วยนะคะส่วนท่านใดที่อาจจะต้องใช้เครื่องประดับเหล่านี้เนี่ยนะคะบอกเลยว่าติดต่อไปได้ราคาเนี่ยไม่แพงนะอยู่ที่ชุดละ สองพันห้าร้อย บาทจนถึง ห้าพัน บาทเท่านั้นก็ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคางานฝีมือแบบนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะที่อยากจะให้อยู่คู่ประเทศไทยอยู่คู่คนไทยต่อไปด้วย
ใช่ค่ะ อืม
โอ้โฮ เห็นแล้วสวยงามเป็นงาน Handmade แล้วก็ประณีต
ใช่ถูกต้อง
อืม
ออกมานี่สวยงามเลยทีเดียว
ค่ะ
ค่ะ
คือต้องบอกว่าประเทศไทยของเราเนี่ยนะมีเครื่องประดับที่สวยงามมากคุณผู้ชม
อืม
เวลาเราใส่ไปที่ไหนเนี่ยต่างชาติเขาก็จะถาม
ครับ
ค่ะ
เขาก็จะอยากรู้ เพราะว่ามันมีความละเอียดปราณีตบรรจงวิจิตรมากในแต่ละชิ้นงานที่ประดิษฐ์ประดอยออกมาแบบเนี้ย
อืม
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ยินดีค่ะดีใจค่ะที่เราเห็นคนไทยด้วยกันเนี่ยช่วยอนุรักษ์สืบสานการทำแบบเครื่องประดับโบราณแบบเนี้ยของไทยเอาไว้
อืม หลาย
ครับ
อืม
คนเนี่ยบางทีไม่ได้ใช้แต่ซื้อมาสะสมก็ได้นะเก็บไว้ออกงานก็สวยเหมือนกันค่ะ
ถูกต้องค่ะใช่แล้ว ค่ะ